สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
วันนี้ผมก็พาพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาทุกๆท่านนะครับ มา location ผีโพง วันนี้ผมก็ได้มากับน้อง แล้วก็น้องก็ได้เอาปลามาให้พ่อ ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เบิร์ดด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ ก็อันนี้นะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปผมและพี่เบิร์ดไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ครับ ใส่ยืนเนี่ยเพยเอาบอกว่า ฮะ นี่ถึงสวินเนี่ยเพยอ่ะ แค่กันนะ แค่ อันขึ้นเลยครับมากูจ้าเดี๋ยว เราค่อยดูว่าเราค่อย เดี๋ยวอย่าว่า เดี๋ยวเสีย ตอนนี้น้องกำลังเดินหาพ่ออยู่นะ
เด
นะ
เด
โอไกพ่องครัว เธออยู่ไกลพ่องครัว เดี๋ยวอยากว่า
เด
ฮะ
เด
มันเหมือนสิบ้าแหละ มันเหมือนสิบ้าอะไรอยู่ นี่น้องหาพ่อไม่เจอนะ กูจ่าอยู่อ่ะ
เธอ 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 เธอ
เดี๋ยวอย่าวะ ไม่ได้กว่ากูจะอยู่ลูกว่ะ ลูกว่ะ เออ กูจะอยู่ของลูกสิละ
มันไม่สบายแล้วอยู่ น่ะ ก็กูใจนั่นแหละ
กลัววะ นี่ไง
เฮ้ย เดี๋ยวมา อีป้ายนะเพลินนะ เอาจ้องก็ใส่อะ
เอาซ่อนอยู่วะ โอใส่อะ
พ่อแกอยู่จากไหนมาไม่รู้นะบ้านนะ
ใช่ เอาซ่อนเนอะเผลอว่าโอใส่อะ เอาเยอะนะ กระถาคูบ้องคูเบอร์โอใส่ละจิ เจ้าเนอะเผลอใส่เยอะเยอะเชีย เนอะเผลอโหลดนั่นแหละ ใส่เยอะเว้ บ่เอาได้ยี อยู่แล้วก็เอากี้ไว้ เนยยีกว่า แกลองเร็ว เนอะเผลอโหลดสิบ้าแหละ บ่เอาแดดดี
เดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวไปในพูอะ เฮ้ย แกจะเก็บปลาไว้กินกลางคืนนะ ไม่อยากว่าไม่ยีฮะ
แม่
ในเบอร์มาเกี้ยเยอะอังคือมันเนี่ย ก็คือ น้องบอกว่าพ่อแกจะเก็บปลาไว้กินตอนกลางคืนนะครับ รีบไปนะเพอป่ะ ไปกอดพ่อรีบไปนะเพอนี่ เนี่ยป่ะ
กองเลยจีวะ
เนี่ยเพอลีเกอร์เขาเรียกว่า
ลีหลายที่ใกล้เนี่ย
ให้น้องพาไปนั่งครับ
เข้าไปในห้องน้ำดู เข้าไปในห้องน้ำ
เหมือนแรกว่า
หลายที่หลายที่อ่ะ เมนเพอเดนเนคุยอ่ะ โซดาแปะ บางคนนั่นเนเพอเหมือนนั่นแหละ
เนี่ยเพอใส่เยอะ คือน้องบอกว่าพาไปแบบ ไปคุยด้วยแล้วก็เหมือนสั่งสอนไม่ใช่ว่า
ไม่ก็
ก็บอกว่าอยู่นู้นอย่าดึงอย่าดื้อนะครับเป็นเด็กดีอะไรแบบนี้นะพี่ๆนะ
สั่งสอนแบบดีมากเลยนะ
ใช่
เด็กคุยในเทยนะ
ใช่ เนี่ยจั่วเชีย จั่วเชีย
เสีย
จั่วกะ
เนี่ยเผื่อเพียงไทยไกลเหรอ
เพีย
เพียงไทยเหรอ เคยใกล้เอามา
มึงเจอไอ้เด่นคุยกู
ไอ้ยนเนี่ยเผื่อมาเรียกเขาแหละ
ถ่ายกายเนี่ยเพื่อนนะ
ไม่รู้
รีเมินนั่นแหละ เหลือนี่จ้านะ ด้านหน้าลูก ห้องน้ำนะ
มาครับ
เตี้ย มีอยู่นะเพอวะ เหมือนนั่นแหละ
เหมือนนั่นแหละว่า นะเพอวะ ลองเหมือ พอน้องหายนะ น้องบอก มาช่วยอยู่ดีกี่
เด้อยา นะเพอลีเขาแหละ โกจ้าวะ เยลีโยละครับ โลวะ เยลีโยละครับ โลวะ เยลีโยละครับ มาไล่ที่ใกล้ละเท
เพอเอาแกพังครัว ฮะ โอ้ย เดี๋ยวว่า เดี๋ยวลองเหมยอ่ะ อังชูอยู่ อังคืออยู่ที่เที่ยงจิบ หนึ่งมีเซอร์นะ มันก็เลยบีละเฮ้ย น้องคืออยู่ที่เที่ยงจิบกะ มันใกล้เพิ่นน่ะ เดี๋ยวว่า ฮะ
เนเพอนะที่พาดูอ่ะ เนเดินนะหมูอ่ะ
เฮ้ย ได้แล้วกว่า ฮะ ทู นกนะ น้องจะบอก
เช่นเนเพอเกเอาวะ เนาะ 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 เนาะ
เนเพอลีเท่าไหร่กว่า
เนก็จ้าละเทวะ อย่าถ่ายไกลละตัว
แล้วผมจะให้น้องหาพ่อแล้วก็จะได้ลานะครับ แล้วก็จะได้กลับนะ พี่โรจน์นะ พอเดี๋ยวพอน้องจะได้รู้ว่าเรากลับบ้านแล้วนะครับ
อย่าถ่ายละโลวะ สาวุยเยอะเลยยะ
โลอะ
เจอเปล่า ไม่เจอนะครับ
ไม่รู้ว่าลุงแกไปทางไหนแล้วนะพี่ๆ
ใช่
คือลูกแกเนี่ย จะไปบอกลาพ่อนะว่าจะกลับแล้วนะครับ
กลับบ้าน
เดี๋ยวจะมาหาใหม่นะพี่ๆ เพราะว่าไม่กล้าให้น้องอยู่นานสักเท่าไหร่นะครับ น้องก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะพี่ๆนะ อันนี้เนี่ยน้องก็คิดถึงพ่อแล้วก็อยากจะให้เราเนี่ยพามานะครับ เพื่อที่จะเอาปลามาให้นะ น้องเนี่ยกตัญญูมากๆเลยนะพี่ๆนะ น้องแกแบบคิดถึงพ่อมากอะ แล้วก็เราก็เลยพามานะครับ แล้วก็แกก็บอกว่าขอปลาตัวหนึ่งได้ไหม
นี่ก่อนนะ
จะเอามาให้พ่อ ผมก็เลยบอกได้สิ เดี๋ยวไปซื้อให้ ผมก็เลยไปซื้อมาให้น้องแกตัวหนึ่งเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเหี่ยวว่า
อันนั้นน่ะ
เออแม่ เดินนะว่านะ กูจะโยนถ้วย
เนื้อเพลินนะครับ ป่ะ เนื้อโกยนะ
เราเมื่อพี่ก็เว้ย คือลุงผีโพงหายโคตรไวเลยพี่
เดี๋ยวเฮีย เดี๋ยวเฮียนะ เขาแหละ โอ้ท่านเนาะ
โลนเพลินเอามาไทยไกด์ล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูหน่อย โลนเพลินนะ ไปนะเพอใช้ใช้
เพราะเออที่ใกล้ลังแม่
ลาบอยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ถ่ายแล้วก็เรียก เดี๋ยวถ่ายแล้วนะ อยู่กับไทยไกด์เสียนะ เนี่ยเพอโลนั่นแหละเสีย โลนั่นแหละ ฮะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวงั้นเนี่ย เราไปเจอกันด้านนอกครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย น้องแกบอกพ่อแล้วนะว่าจะกลับบ้านแล้ว เมยามบอกว่า ไปครับพี่ๆ ไปเจอกันด้านนอกเลยครับ
ไป
ก็พี่ๆครับ ตอนนี้ผมและน้องบาสแล้วก็น้องผีโพงนะ เราเนี่ยได้เดินทางออกมายังข้างนอกแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวในไซยูนิเฟอร์ค่อยมาใหม่นะ โอเคป่ะ ก็ผมบอกน้องแกว่าถ้าคิดถึงพ่อ แล้วค่อยมาใหม่นะพี่ๆนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะ พาน้องเนี่ยเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ
ครับ
และน้องเนี่ยบอกว่าอยากจะลองเข้าเมืองดูนะครับ ว่าข้างในเมืองเนี่ยเป็นยังไง
ใช่
นะ เนื้อมานานภาษาเดิมนะ จางเกวยภาษา น้องไม่เคยเห็นข้างในเมืองนะครับ ว่า
ใช่ครับ
เป็นยังไงนะพี่ๆนะ
ครับผม
ก็โอเคครับ เดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องบาสแล้วก็น้องเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับพี่ๆนะ
ครับผม
เดี๋ยวงั้นเนี่ยเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมว่านะครับ เราต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ และอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์
ครับ
กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะ
ครับผม
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ
ครับ
และจะคอยอัปเดตสถานการณ์ของน้องเรื่อยๆนะครับพี่ๆ
ครับผม
โอเคครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราทั้งสามคนต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ เบอร์คนเดียวจิ
สวัสดีครับ